นี่ โอ้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาชมความน่ารักของน้องบุญรอดแล้วก็น้องกังฟูนะคะ
นี่ขอขอขอ ขอ
น้องบุญรอดเป็นแมวแล้วก็น้องกังฟูเป็นน้องหมาค่ะ
อืมอืมอืม
ฝากแม่แม่พี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
<laughs> เอามาเอามาให้แม่เร็ว มามามาเอามาเดี๋ยวแม่โยนให้ใหม่แล้ว เล่นคนเดียวเล่นคนเดียว มาแล้ว โอ้ย <laughs> มาเร็วบุญรอดแล้ว มาเอามาเอาเอาเอายางมาด้วยเดี๋ยวแม่โยนให้ เอายางมาด้วยลูก อย่าหลอกน้องไปนะลูก สวัสดีตอนเช้าค่ะ บุญรอดกับกังฟูมาเล่นกัน บุญรอดมานี่แน่แน่อย่าไปทางนู้นลูกเดี๋ยวหมากัดนะ มาเร็ว บุญรอด เออหมามาแล้วเอ้ย วิ่งเข้าบ้านไปแล้วกังฟู กังฟู ฟูมานี่ลูก ฟูมานี่ลูกไอ้ฟูทำไมน่ารักจังวะ ไอ้ฟูมันน่ารักจังวะ ไอ้ฟูมันน่ารักจังเอาฟูไอ้บุญรอดออก กังฟูเอ้ย ฟู กังฟูเอ้ย บุญรอด อ่ะเรียกใครไม่มีใครมาเลย ฟูมาหาแม่แล้วนี่จิ้งจกนี่นี่นี่ มาแล้ว เอ็งชื่อจิ้งจกเหรอ ไม่ชื่อกังฟูชื่อจิ้งจก แม่เรียกอ่ะไม่มาเลยนะ ตอนนี้น้องกำลังสนใจแต่หมาตัวเมียอยู่นะ พี่ฟูพี่ฟูมานี่ลูก อืม ไอ้บุญรอดไปไหนละ บุญรอดไปไหน มันไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ รอดมานี่แล้ว รอด แอบอยู่หลังประตู มานี่แล้ว เมียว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 เว้ย โผล่มาแต่ อืม โผล่มาแต่หัว